ค่ะได้มีเกิดเหตุไฟไหม้นะคะสวนยางพาราในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะใกล้ชายแดนไทยมาเลเซียนะคะเจ้าหน้าที่แล้วก็รวมไปถึงชาวบ้านค่ะเร่งดับไฟใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามารถควบคุมเพลิงได้พื้นที่เสียหายประมาณสิบไร่ค่ะได้จัดกำลังเฝ้าป้องกันไฟลุกขึ้นมาอีกนะคะทางด้านร้อยตำรวจเอกพรชัยชูนวลพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเบตงรับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้สวนยางพาราบริเวณไม้ซุงหมู่ที่หนึ่งเทศบาลตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะซึ่งอยู่ใกล้เขตชายแดนไทยมาเลเซียนะคะจึงรีบรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนทหารอสรถดับเพลิงของกองร้อยอสอำเภอเบตงและได้ประสานนายยะโกะปะจูค่ะหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมืองเบตงนำรถดับเพลิงเทศบาลเมืองเบตงอีกหนึ่งคันเข้าดับไฟพร้อมทั้งทำแนวป้องกันไฟไม่ให้ลุกลามเป็นวงกว้างค่ะ
ค่ะ